ท่านพี่ ตอนนั้นน่ะ
อะไร
ที่เราอยู่ในป่าน่ะ จำได้ไหม ตอนนั้นที่เราฝึกวิชาในป่า
ทำไมนะ อืม
ที่ตบะเรายังไม่มีอ่ะ ตอนนั้นท่านพี่ร้องอะไรให้น้องหญิงฟังนะ
ไม่ใช่ร้อง <laughs>
อะไรอ่ะ ห่วงน้ำอะไรอ่ะ
เขาเรียกบท บทสวดให้พรแปลมั้ย
เอาเหรอ
อ่าเป็นเป็นเป็นคำให้พรของ
อยากฟังอีกอ่ะ
พระ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอก อยากฟังอีกนะ วันนี้เป็นวันดีนะท่านพี่ ให้พรน้องหญิงนะ
อ่าไม่ดี
แล้วก็ให้พรทุกคนสรรพสัตว์นะ ทุกหมดเลยอ่ะรับพรนะ
ให้ลองดูนะว่า
เสียงดังๆเลยนะ
จะจำได้ไหม
ออกไปทั่ว
แต่
สามแดนโลกธาตุเลย
แต่เสียงแหบไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วคิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริจงเต็ม ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มานิโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังวุธปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนาภาระสุอายุวันนาสุขาภาระย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ อ๋อ ยังจำได้ ยังพอจำได้